สวัสดีครับ ครูเผ็ดมาแล้วครับ กับสถาบันดูมานี่ครับ วันนี้ผมมี 7 exercise สำหรับช่วยลดความโมโหความโกรธสำหรับเด็กครับ อันแรกเลยครับ ลูกเราขี้โมโห ลูกเรามีอารมณ์ฉุนเฉียวบ่อยๆ ข้อที่ 1 ฝึกระบายสีปลดปล่อยอารมณ์ครับ แล้วก็การระบายสีสีที่ใช้ในการระบายปลดปล่อยอารมณ์ได้ดีที่สุด แล้วก็สนองถึงความรู้สึกภายในมากที่สุดนั่นคือ สีน้ำนั่นเอง ราคาถูกครับ ให้เด็กมาระบายระบายช้าๆ ควบคุมการระบายของเขาให้ดีนะครับ ควบคุมการระบายของเขาให้ดี ให้เขาฝึกทำไปปล่อยอารมณ์ออกมาครับ ข้อที่ 2 ฟังเพลงแบบใช้สติ สมมุติว่าลูกเราครับ มีความรู้สึกว่าชอบฟังเพลง ให้เขาใส่หูฟัง ฟังเพลงแล้วถามตั้งคำถามคุยกับเขาว่าไหนลองบอกความหมายของเพลงให้แม่หน่อยสิแล้วก็ชวนเขาคิดเกี่ยวกับเพลงเพลงนั้นใช้สติในการฟังเพลงให้มากขึ้นครับ นี่คือ 2 ข้อครับ ฝึกระบายสีแบบปล่อยอารมณ์ ฟังเพลงแบบมีสติครับ ข้อที่ 3 เด็กคนไหนชอบเต้น ให้เขาออกแบบท่าเต้น สมมุติเรามีเพลงมาหนึ่งเพลง ให้เขาออกแบบท่าเต้นดูซิว่าท่าเต้นแบบนี้เหมาะกับเพลงนี้ไหม ความหมายน่าจะเป็นอย่างไร ลองเต้นแบบนี้ซิในเมื่อเพลงบอกแบบนี้ นั่นก็คือเป็นกลวิธีในการใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เพลงแล้วก็ไป กำหนดครอบคลุมอารมณ์ของเขาแล้วก็ความคิดของเขานั่นเองครับ ข้อที่ 4 ครับ สร้างมนตรา ด้วยการฝึกโยคะ คุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าเราเล่นโยคะเป็นหรือเรา ชอบที่จะเล่นโยคะ ชวนเด็กๆเล่นโยคะครับ เพราะโยคะเด็กมีนะครับ โยคะเด็กจะช่วยให้สมาธิการควบคุมตัวเอง การใช้ร่างกายของเขาจะพัฒนาและก็จะควบคุมอารมณ์และความรู้สึกได้ดีทีเดียวครับ ข้อที่ 5 นำวัสดุธรรมชาติ เช่น ก้อนหิน ใบไม้ เศษไม้ต่างๆ มาระบายสี แล้วก็มาสร้างเป็นงานประดิษฐ์นะครับ แขวนไว้ที่บ้านให้เกิดความภาคภูมิใจให้เขาได้ระบายอารมณ์ผ่านวัสดุธรรมชาติครับผม ข้อที่ 6 ครับทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ สั่งซื้อ set box ต่างๆ ที่เป็นวิทยาศาสตร์ หรือ set box ต่างๆ ที่เป็นศิลปะ แล้วก็ฝึกทำกิจกรรมเหล่านั้นกันได้โดยที่อุปกรณ์พร้อมอยู่แล้ว แล้วก็มีคลิปอะไรสอนอยู่แล้ว ฝึกทำแบบนั้นครับ ข้อที่ 7 ครับ ไปท่องเที่ยวทะเล น้ำตกภูเขาเพื่ออะไรครับชำระล้างความโมโห ความที่มีอารมณ์โกรธอยู่ข้างใน ให้ธรรมชาติชำระมันออกไปออกไปออกไปทำแบบนี้ครับ 7 ข้อ Exercise ที่ช่วยลดความโกรธและขี้โมโหครับ เย้